เปิดแมสสี่
มือม่วง แอรอนแดงชัวชัว ใช่ปะ
ไม่มีรูน
มาโล
เจอเจอเจอลูบิดอยู่
ปั่นพันใหญ่
โอ้โหไอ้สัตว์
overcharge perk ของด็อกเตอร์ครับผมเฮ้ยเร็วไปเปล่า
ไม่ได้พับนะ
แขวนแล้วบอกนะแขวนแล้วบอก
ไม้ไม้ยังไม่ได้พับใช่ไหม
ยัง ไม่ใช่สักแผ่นโดนฟรีอ่ะ
เสาขาวเสาขาว
โดนฟรีอีสปอร์ตสับขาว
ตีของตก ครบแล้วไม่มีโนวัน
มามิโนวัน
เดี๋ยวปั่นเลย ปั่นเลยกูหาลูบิกให้
ได้
ระยะเลย
นี่ไงอยู่ข้างหน้านี้โดนบูนเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
ไม่เป็นไรยังมียังมีแทงหลังอยู่นี่
มีมีมี ใช้ใช้ไปแผ่นเดียวบ้านเล็ก
หวยไม่ทันว่ะเฮีย ล็อกเครื่องนี้นะ
เฝ้านะเฝ้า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 ปั่นเลยสองคน
เดี๋ยวให้ทดเทรดเดี๋ยวให้ทดเทรดเดี๋ยวปั่นเดี๋ยวปั่นแล้ว
ปั่น
มีสวิตช์นะ
ให้ทดเทรด
ก่อนเออปั่นก่อน
มีสวิตช์ มีสวิตช์นะ เห็นมึงไอ้รถ
เทรดเลยทดเทรดได้เทรดเลย
ไอ้หน้าวิ่งไปเก็บวิ่งไปเก็บขวดก่อนได้นะแทงหลังลงมาแล้วอ่ะหรือยังไงอ่ะเออ
ที่เดิมเหรอที่
เอาเลยเทรดเลยเทรดเลย
รอแทงหลัง
เดิมเหรอที่เดิมใช่ป่ะแมทธิวป่ะ
ใช่อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมตรงแมททึบอ่ะเออ
ไปเลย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 
เฮ้ยเทเบสอะเทเบสเหรอ
แทงหลังก่อนนะแทงหลังก่อนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มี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 
เออไม่ใช่ไม่ไม่มี ใช่ไม่มีละไม่มีละ
แทงหลังก่อนแล้วค่อยไปเก็บนะ
เอ่อ
มีวอลโล่อยู่เดี๋ยวซ้ำเครื่องขวากลางให้
แต่เรา
ตอนลุกนะ
ลุกไปเลยลุกไปเลย ปอดนะ ฉีกลงไปฉีกลงไปวิ่งฉีกลงไป
รีบ
วิ่งลงไปหาเทย่าบ้านฟ้าไอ้ทศมึงบล็อกให้เทย่าได้ทีนะเดี๋ยวกูซ้ำเครื่องขวา
ลง
ได้ตอน
กลางก่อน
ไม่อะไรติดไปเลย
ฉีกแล้วนะแทงหลังทั้งหมดแล้วเอาจริงๆไม่ต้องบล็อกก็ได้มีแทงอยู่อะ
สวัสดีพี่เอมมี่
เก้าสิบนะข้างบนนี่เก้าสิบ
เดี๋ยวเบนเบนไล่บล็อกเทย่าไปขวากลาง
เดี๋ยว
อ่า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 ตีกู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 ตี
เก็บขวดไปยัง
ยังยังยัง
กูตีกู ตีกูตีกูตีกู
แอบก็ได้นะเฮ้ยมันหลงมันหลงแล้ว
ใครอยู่กูแล้วอยู่กูแล้วอยู่กูแล้ว
เออโอเค อยู่บนเรามาบนแล้ว
มาตี
อ่าเตย่าไป
ไม่ไม่ไม่
กูมาตีกูมาตีกูสวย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 มาตีกูแล้ว
เตย่าเตย่าไปฮิวเลยไปฮิว ลูบิกลูบิกหาไม่เจอลูบิกหาไม่เจอขวาลูบิกก่อน
ตีกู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 อยู่กับกูขวาบน
ประตูเสร็จเอ้ยไอ้นี่เสร็จแล้วเหรอ
เตย่าวิ่งไปติดเครื่องไปติดเครื่องไปติดเครื่อง
ตรงไหนตรงไหน
ไอ้เบนซ์ปั่นไว้เมื่อกี้ขวาบน
ขวาบนขวาบนขวาบน สวยแล้ว
เดี๋ยวทดโจ๊กก่อน
มันมีเสาขาวกับสวิตช์นะเซย่า
เดี๋ยวเปิด ไอ้เหี้ยทันเหรอวะ มันยัง
ไม่ทัน
แปด
ไอ้โดนคาน
ยังไม่
ยังวะ
ออกมากู
แตะเลย
แขวนแขวน
โดนคานออกมา
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน
แขวนไม่เป็นไรเออแล้วก็แตะ
โอ้
แตะไปแตะค้างไป
เครื่องมันเหลือที่เจ็ดสิบ
อุ้มไม่ทดอุ้มไม่ทดอุ้มไม่ทด
อ่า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 
เฮ้ยพี่เอกติดนะ
ติดติดเลยติด
อุ้มแล้วมาวางตรงนี้
ปล่อยไม่ได้ครับ
ได้ติดไปเลยไม่เป็นไรวาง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 
อุ้มแล้วมาวางตรงนี้
โนวันปะเนี่ยไล่พี่เอก
ไปหาเซย่าดีกว่า
กลับกลับกลับ
เปิดจะเปิดประตูบนนะเปิดประตูบนให้
เออเปิดไปก่อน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  ไอ้รถมึงคานมามึงคานมาเรื่อยมึงคานมาเรื่อย
ทดจะแห้งปะเนี่ย
เฮ้ยไล่พี่เอกแล้วเนี่ย
พี่เอกล้ม
ไม่ล้มล้มก็เหี้ยอะไร
ไอ้รถไม่มีลุกเหรอ
ไอ้รถมันลุกไปแล้วไงลุกบล็อกมึงอ่ะ
เดี๋ยวขอ
ใช่
ไอ้เบนซ์กูช่วยมึงนะ
เปิดประตูก่อน
เปลี่ยนไปก่อน ไปไปไป
ประตูเก้าเก้าแล้วประตูเสร็จแล้วบนอะ
ทดว่าทดแห้งแต่ก่อน
ไม่แห้งจะแห้งยังไงเหี้ยเดี๋ยวเขาก็วิ่งมาฮิวมึงได้ ไอ้ย่าวิ่งลงมาฮิวเบนซ์ไม่หาลูกบิดก่อน
เออทด
กำลังไปกำลังไป
ลูกบิดน่าจะอยู่ซ้ายนะ ซ้ายบนอ่ะ
ทดช่วยแล้ว
กลับมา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 ไอ้เบนซ์เปิดสายกลางได้นะ
ไม่เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้ทศก็โดนแขวนไว้เฟสเดียวเดี๋ยวช่วยได้
ดัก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 
ออกได้ใช่ป่ะออกได้ใช่ป่ะ
เขาจะไม่โดนแขวนเลยเปิดอยู่
ไม่ได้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 แต่มายิวบุญ
เฮ้ยเปิด เปิดได้เปิดได้
อะไร บ๊อบอะไร
อ่ะยังไม่เสร็จเหรอ
มึงฟังปะเนี่ยมึงนี่มึงนี่ตอนมึงนอนมึงได้ดูปะเนี่ยว่าเขาเขาทำอะไรกันอ่ะทศ ฮะ หรือว่านอนแล้วก็นอนดูแบบนอนดูการ์ตูนอยู่เหรอ
นอนดูการ์ตูน นอนไหมนอนไหมนอนไหม
อะไรงงแห้งตายไปเหอะไอ้เหี้ยมันเอามึงแห้งตายแล้ว
เฮียไอ้ไอ้เฮีย
เล่นทำอะไรเล่นอะไรก็ไม่รู้เหี้ยกูงง มึงทำอะไรอ่ะเออก็แห้งตายไปดิเหี้ยเล่นอย่างโง่เลยสัตว์
เอาเปิดประตูซ้ายนึก
เต็มแล้วบอก
กู
ว่า
เต็มแล้วบอก
บอกว่ากูเปิด
ไปมึง
เต็มแล้วบอก
ประตูอยู
ครบยังมึงครบ่ยัง
เต็มแล้วบอกเต็มแล้วบอกเต็มแล้วบอกตัวมันขึ้นได้ตัวมันขึ้นได้
ครบยังกูมีขวดอ่ะมีขวดมีขวด เฮียรถจะแห้งตายละ
ไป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  ให้เป็นกูได้อะให้เป็นกูได้อะมึงไปมึงไปทศมึงวิ่งไปประตูนู้นให้แต่ย่าบล็อกได้
ไอ้รถ ไอ้รถ
มึงต้องวิ่งไปประตูนู้นก็ได้เว้ย
ไปดิ มันรู้เสร็จปะเสร็จปะวะ
เก้าสิบ กูแข่งไง แต่อยาก
ใช่ปะ ไอ้รถไปประตูนู้นนี่ไปประตูนู้นนี่ยืนเลยยืนทำครัวอะไรตรงนี้ไปประตูนู้นนี่โอ้โห
ได้มาประตูนี้มาประตูนี้มา
สาย ไอ้เหี้ยกูบอกกูบอกว่ากูเปิดประตูอยู่ไอ้เหี้ยโทรบอกว่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใส่
โอ้ไอ้สัส
เปียกอยู่ก่อน
ไอ้เหี้ยไม่ยิวหรอกเดี๋ยวมือติด เชื้อโรค
เยลูเฮลพลีสว่ะ
เอ้ย
เนี่ย
อืม
นั่งทำงานเลยหาอะไร
ทำไมไม่หายเจ็บมันอยู่ในนี่ไงสถานะที่ติดเหมือนบอลโลไทม์อ่ะ
ไปฮะ โอเค เอาแล้วกระเป๋าพยาบาลทดล่วงอยู่
อุ้มผมเรียบร้อย ขวาล่าง
ไอ้รถปั่นดีโอ้
อาด่านไหนน่ะ
เฮ้ยไอแดงเหรอ ไอตี
มาโล
ไอแดงมึงต้องไปบูนก่อน
อยู่ไหนอะไอ้เหี้ยหาโทเทมไม่เจอ ขวาล่างไม่มี
เอา บัตรฟ้าไง
ขวาล่างไม่มีโทเทม
มาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้วรถ
บัตรฟ้าบ้านใหญ่
หยุด
โอเคไอ้ทศมึงมึงพังเครื่องพังเครื่องพังเครื่อง
หยุดไม่ไม่ได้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  ไล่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 
ใต้ดินอยู่บ้านฟ้านะ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ยัดไม้วะ
เอาไอ้เหี้ยทศแกะลูกเหรอ
ใช่
ไอ้เบนซ์มันยังไม่ได้บูเลย
บูนละบูนละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ว่าบูนบูนบนนะกลางบนอ่ะ
บนบนเหรอ
ใช่
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่สเต็ปควยอะไรฮัลโหล
ทอดฮิวได้ฮิวไว้ก่อน เอาเครื่องก่อน
มาโคตรเยอะเลย
ไม่มีรูนไม่มีรูน
จะไปล้มบุญนะปล่อยลุไม่ปล่อยแดงด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ต้องล้มไม่ต้องถ้ามันถ้ามันไม่ปล่อยปล่อยถ้ามันไม่ปล่อยก็วิ่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ใช่
วิ่งอยู่
แล้วเดี๋ยวที่หลังอ่ะเวลาจะเล่นอ่ะอย่าเพิ่งมาเล่นแถวบูนนะต้องมารอนปล่อยแดงก่อนค่อยวิ่งมาเล่น
โอเค
ไม่ยัดไม้ว่ะไอ้เหี้ย
มีใครเจอโทเทมตรงไหนบ้างอ่ะบอกหน่อยดิ
เทพบูนเปล่าวะ
ขวาไม่เจอเลยนะ
ลมหายใจเข้าลมหายใจออก
ไม่ไม่ไม่ทืบไม้บ้านทืบไม้บ้านแดงทืบไม้บ้านแดง
ยุบหนอพองหนอ
มันไม่ปล่อยแดงว่ะ
พังปูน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 
ยุบหนอพองหนอ
มันมาเสียวิ่งไป
ไม่ปล่อยแดง
น้อง
ไล่มึง
วะไอ้เหี้ยนี่
เบียร์เล่นกระต่ายแล้ว
เสีย
ร้องเพลงนี้นะชิว
ปล่อยแดงแล้วไอ้เหี้ยไม่มีบูน
ระยะเล่นไหนอ่ะ
ๆหมายแต่ย่าอยู่ไหน
กูบูนที่เดิมอ่ะวิ่งกลับมาได้
เจอแล้วมั้ง อือไอ้ทศ
กูไม่เห็นโทเทม
เตะดิทศ
เตะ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 
ที่อื่นเลย
เอ้ย
เตะเตะ
เตะทศ
แต่ไปไปไปจากนี้ไปจากนี้ไปจากนี้ไปจากตรงนี้
เอาดิ
ระยะครับลงลง พอพอพออยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
กูยัง
โหหลุดว่ะพี่เอกของจริง
กลับไปบูนนะกลับไปบูน
วิ่งไปบูนเลย ไอ้เบนซ์รออยู่ที่บูนอ่ะวิ่งไปแถวๆนั้นอ่ะ กลับมาที่บูนเบนซ์ทื่อบูน
ตัวเทพบ้านฟ้า เทพบ้านฟ้า
ไม่พัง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 ไปลากไปเล่นที่อื่นลากไปเล่นที่อื่นแล้วพอเจ็บก็วิ่งมาที่บูน
อะไรมันไล่อยู่ไล่อยู่อยู่แม่เทพ
อืมใช่ อยู่แมทเทพเหรอ
กูปั่นนะกูปั่นนะขวากลาง
ปั่นเลยปั่นเลยไอ้ทศปั่นเลยเดี๋ยวกูรอ
ได้ได้ปั่นอยู่ซ้ายล่าง
ครับ
รถปั่นไฟจริงปะนะทำไมไม่เสร็จสักทีวะ
ปั่นจริง
เอ๊ะ ไม่หลอกไฟเหี้ยเลยเลยยัดอย่างเดียว
ปั่นจริงไม่ติงนางนะจ๊ะน้อง
มึงปั่นฟรีมึงไม่ได้วิ่งทำอะไรทำไมไม่เสร็จสักทีอ่ะ
ปั่นมันวิ่งแก่วิ่งหิว
ถ้าเครื่องกูเสร็จก่อนคือแปลกๆอะนะ
ปั่นอยู่ซ้ายกลางมันมันเดินไปบ้านฟ้าแล้ว
มาหาทศมาหาทศ
เพราะ
มาบ้านฟ้ามาบ้านฟ้า ทศ
มีกลางบนอีกอันนึงอ่ะ
ฟ้า
ไม่มีสเต็ปหลอกไฟเหี้ยอะไรนะโดด
ทิ้งทิ้งทิ้ง
มามา
โดดไปเลย
ทิ้งทิ้งไปซ้ายบนวิ่งไปซ้ายบนไปไปซ้ายบน
มามาเครื่องนี้มาเครื่องนี้มาเครื่องนี้
ใช่ใช่ไม่มีสเต็ป แบบเดิน W ตัวเดียว
มันเล่นไม่เป็นปะนะโอ้
มันเล่นเป็น
มันดูมึนๆนะ
มันเล่นไม่เป็นมันจะ
ไล่กูไล่กูเดี๋ยวไล่กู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 
กดตีคลิกตีได้ไง โอ้เบน
กูปาก
ไอเบน
ไม้
ไอ้เหี้ย
เล่นไปขวาล่าง ไอ้สยาเล่นไม้ไปตรงนี้แล้วแม่เทพคอมโบบอกให้
คอมโบอะไรเหี้ยอะไรไหนคอมโบของมึง
ย่อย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 นี่ไงคอมโบนี่ไงคอมโบตรงนู้นด้วยไม้ตรงนู้น
คอมโบมันคอมโบตรงไหน
คอมโบคอมจอยป่ะเถอะ
คอมโบตรงไหน
นี่ไงหน้าต่างตรงนี้
ไม่เห็นคอมโบ
นี่คอมโบเว้ยไอ้สยา
มึงไปเปิดไฟก่อนไอ้ไฟ
แล้วก็ไม้แล้วก็หน้าต่างตรงนี้ หน้าต่างบ้านฟ้า
แต่ไม้โคตรเยอะเลยอะดันตอนเนี้ย สุด
วู้ฮู
สุด้ตีน
สวยแล้วทีมปล่อยไหม
สุดตีนเอ้ยปล่อยปล่อยปล่อย
ๆเฮ้ย
ปล่อยไหม
ปล่อย
ไป
อ่ะแล้วอยู่ไหนกันวะน่ะ
อ่าไม่ตีกูไม่ตีกูด้วย
ไอ้เหี้ยไม่ปล่อยอะไรเลยทีม
<laughs>
มันเข็ดแล้วอ่ะ
มันเดินยัดอย่างเดียวเลยทีมกูรอบแล้ว
ไม่เออมันยันยัดอย่างเดียวไม่ยึก
กูพับดีร้อยคุยอะไรไอ้สัตว์
มันไม่ยึกอะไรแหละมันไม่ยึกเลย
รถปั่นขวาล่าง
มันยัดอย่างเดียวอ่ะ
มันไม่ยึก
ปล่อย
เฮ้ย
ไม่ยัก
ไรเบนซ์
ปล่อยแล้ว
เลยเหรอ
แย่แล้ววะ
ไอ้มึงเย็ดป่ะตอนมึงเย็ดป่ะ
วนขวาวนขวา
ไอเบนตายละปล่อยปล่อย
<laughs>
อยู่กูอยู่กู
เออ สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
แม่กูเล่นรอบ safe zone
ตอนฉีกฉีกแล้วฉีกแล้วเดี๋ยวไปฮิวบูน
ไปฮิวบูแล้วก็มาปั่นไฟด้วยนะ
ไอ้เบนซ์ตามมึง
ใช่เหรอ
น้องเบน
ใช่
เอ้ย
ไปไม้วัว
ปั่นอยู่บ้านใหญ่
ไอตัวนี้มันแค้นว่ะ ฝังหุ่นนะตัวเนี้ย
ฝั่งหุ้นนะ
บ้านแดง
ฝั่งหุ้น
กูแกะลูกกูแกะ
ไอ้รถมาเลี้ยงวัวใน
เอาแล้วกู
ลูกนะ
บ้านแดง
แข่งไงกูล้มปะเนี่ยเหมือนจะล้ม
ล้มโธ่
ไม่ล้ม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 
ถ้ามันปล่อยแดงวิ่งกลับมาบูนนะกูรออยู่ตรงไม้วัว
ทศยังไม่ล้มเลย
เรียกแล้วเรียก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 มาเรียกมาเรียกมาเรียก แล้วกูแข่งไงน้องกูต้องตาย
อ่ะเบนล้มแล้ว
ปล่อยแล้วมาบูนกูมาบูนกูมาบูนกูตายไปแล้วกูตายไปแล้ว
อยู่ไหนเออมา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 เลยมาเลยวิ่งมาวิ่งไม้ไกลวิ่งไม้ไกล
บล็อกให้บล็อกให้
อะไรไม่วิ่งมาฮิวอ่ะ ไอ้ที่นั่นเขาทำควยอะไรอ่ะ
เหี้ยแบบ
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ยึดแม่
กูก็ลุกเลยไง
แข็งดิ
ไอ้เหี้ยโทษทำไมไม่วิ่งมาฮิวอ่ะ
ติดเลยอะ
ไม่ทัน
การตัดสินใจของมึงโคตรห่วยแตกเลยนี่เรื่องจริง กูไม่ได้อยากไม่อยากจะด่านะแต่ว่าการตัดสินใจของมึงแบบว่าหลวย
ชิวดิ
เฮียเฮีย
ถ้วยสัตว์อะ
พังบูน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 
พังบูน
เอาเซย่าใช้กล้องพยาบาลดิโอ้
กูใช้อยู่ไอ้สัส
ไปหายเบนซ์นะไปหายเบนซ์สายกลาง
อยู่กูบ้านฟ้า
ได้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 พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้นไปบล็อกให้เบงไม่ไม่ไม่ล้ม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 เบง
ลมนะเนี่ย เย็ดแม่เอ้ยลมนะเนี่ยทีม ต้องออกมาจากบ้านฟ้าว่ะ
ไอ้ทศ ไปเปิดประตูไปเปิดประตู
มันใต้ดินอ่ะ
เออต้องออกจากบ้านฟ้า
ไปเปิดประตูไปเปิดประตูไปเปิดประตูเดี๋ยวกูวิ่งไปหาเบนซ์ไปเปิดประตู
ประตูได้ ประตูอยู่ไหนนะ
มันใต้ดินนะดิเฮียไม่ได้ ไม่ได้ไอ้เฮียต้องคานออก มารอบล็อกได้ป่ะถ้าใต้ดินอ่ะ
รอประตูอยู่บ้านฟ้าบ้าน
ได้ได้ได้
กูคานกูคานกูคานไง
ฟ้าเลย
กูคานไงกูคานไงกูคานยับยับ
ไปก่อน ไปก่อนบ้านฟ้า
เปิดประตูบ้านฟ้าก่อน
เปิดอยู่เปิดอยู่
ได้พี่เอก ไม่ได้
โอ้หายคนละฝั่ง
ไม่น่าจะถึงใต้ดินนะ
กูรอบอ
กลางแมป
เสร็จแล้วบ้านฟ้า
เอาเลยป้าเบนซ์
เอาดิบอดอะ
มันเฝ้าอยู่ใจเย็น เฝ้าอยู่เอาได้
เอาได้เหรอ
เปิดแล้ว
มีแทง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 
มีแทงมีรถมีแทงมีรถมีแทง
ไปบ้านฟ้าเลยมีแทง
สวย
สวย แต่ทดบล็อกให้ก่อน
บล็อกอีกแล้วไอ้เหี้ย กูเหลือจะเชื่อนะเมื่อกี้มาลุมฮิวก็จบแล้วไอ้เหี้ยไปบล็อก
เออมันมาแล้วมันเออเออไอไอ
ให้กูโดนให้กูโดนได้ให้กูโดนได้ให้กูโดนได้แล้วเตะให้กูโดนได้แล้วเตะเออ
ไอ้รถบล็อกเลยไอ้รถบล็อก
ไม่โดนใครเลย
ไม่ต้องมีใครโดนอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยสัส
ไม่ไปโดนใครเลย เออพี่เอกมาฮิวดิ
อยู่ดิรถ
เอา
ไปออกไปเลยรถ
เดี๋ยวแม่โดยแดงเกาะทีว่าไอ้สัส
เออมาแล้วเออไอ้บ้ามาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เออไม่โดน
เย็ดแม่เหมือนเด็กเหมือนเด็กแปดขวบอะไอ้สัส
ไอ้ไอ้ตัวนั้นน่ะนะ
มึงไงเหี้ย
มึงไงไอ้เหี้ย